ออกเที่ยวตอนบ่ายวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านสักนิดนะคะไม่ได้ไกลพี่น้องค่ะบนเขาข้างหลังบ้านนี่เองพาเด็กๆไปออกกำลังกายก่อนอื่นเราขอมาถอนพริกก่อนแล้วกันนะคะเนาะเพราะว่าพริกที่เราปลูกไว้วันนั้นพี่น้องคะขึ้นมาแน่นเอียดเลยแม่บ้านก็เลยต้องถอนออกสักนิดค่ะเพราะว่าเขาจะได้แข็งแรงนะคะเนาะจะได้มีลำต้นที่ใหญ่ถ้าเบียดกันมากก็จะไม่สวยนี่จะเป็นบรรยากาศที่แม่บ้านพาเพื่อนๆเด็กๆมาขี่สกูตเตอร์
<laughs>
เขาหลังบ้านเองค่ะพี่น้องจ๋ามาชมบรรยากาศไปพร้อมกัน เด็กๆสนุกสนานมากเลยค่ะนี่ค่ะพาได้สกูตเตอร์ของคู่ใจคนละอันนะคะนี่ก็คือแม่น้ำที่หลังจากที่หิมะไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็ค่อนข้างที่จะไปทางมีแต่น้ำนะจ๊ะเนาะหญ้าก็ยัง
Super.
แดงแข็งๆคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะชมไปกับเด็กๆจ้ะดูการเล่นของเด็กๆไปด้วยนะคะเนาะพี่น้องจ๋านี่ก็ภูเขาออสเตรียค่ะพี่น้องจ๋าขึ้นไปมุมใดก็มองเห็นภูเขาค่ะ
ฮะ ขึ้นไปทางนู้นค่ะ นี่คิสรีไปแล้ว ลงมาทางนี้ก็ได้มาลงมาได้มานี่เข้ามา จ้า
หมู่บ้านก็คนก็เงียบๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋าแม่บ้านก็บ่รู้ว่าคนไปไสคือกันนะคะนี่คือหมู่บ้านโดยปกติของแต่ละวันนะจ๊ะเนาะ
<laughs> เบรกรุ่นใหม่ติลูก <laughs> ฮะเอาไป <laughs> หมุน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  <laughs> ให้ช่วยไหมนี่ <laughs> ไหวไหมนี่ <laughs> ฮะ ไปต่อได้ไป ลูกแม่ต้องแข็งแรงเอาค่อยๆเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วย
นี่เป็นการเล่นของหนุ่มน้อยเลยนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตกใจนะจ๊ะเนาะเป็นคนที่ชอบเล่นผาดโผนมาก
เบรกด้วยครับ ไปต่อไป
เมื่อกี้แม่บ้านก็เดินสวนกับเพื่อนบ้านนะคะพี่น้องจ๋าเขาก็ออกมาเดินเหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเป็นครอบครัวออกมาเดินคือจริงๆที่เนี่ยเขาไม่ได้ออกมาโหวกเวกโวยวายเหมือนบ้านเราเนาะถ้าเป็นบ้านเราออกมาก็จะทักทายกันแต่แม่บ้านไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่น้องจ๋า
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย <laughs>
แม่บ้านก็ไม่เดินขึ้นไปสูงนะคะพี่น้องจ๋าแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะจ๊ะผมเดินบนเขาพี่น้องค่ะมันเมื่อย <laughs> เดินขึ้นสูงก็บ่ได้นะคะนิโคก็พลอยได้ออกมาวิ่งเล่นด้วยจ้ะเพราะว่านานๆจะได้ออกมากับครอบครัวทีนะจ๊ะเนาะ
<laughs> เบรกจังได้ ฮะ
ที่แม่ก็ยืนหัวไปตามทางนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งการเล่นของเด็กๆไปนะคะวันนี้เอาบรรยากาศตอนบ่ายของออสเตรียมาฝากเพื่อนๆนะคะนะหวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินไปกับเด็กๆค่ะ
เบรกเบรก
<laughs> ขอบคุณทุกการรับชมค่ะช่องนี้ไม่มีสาระ